ทุกๆคนครับมาติดตามเบื้องหลังนะครับ Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Game Show ครับรับรองว่ามีเรื่องสนุกๆให้ติดตามอย่างแน่นอนมาเลย
ขอให้โชคดีโชคดีมีเป็นพันล้านโอ้ย
คุณเป็กกี้คะดิฉันอยากจะให้คุณมอบหนึ่งบทเพลงให้คุณธันวา
อีโกวาอีเกเตนตามีตา ขี้ตัวตาตาขี้ตัวเบเบ ไม่อยากไป รบกวน
คือผ่านการแข่งขันดวลไมค์ไปแล้วสองคู่นี่ครับผู้ชนะผมอยู่ตรงนี้ครับนี่มาสวยเหมือนเดิมเลยแล้วก็นี่ครับผู้ชนะคนที่สองผมยังเหมือนเดิม ไม่เปื้อนเลยแล้วเราตอนนี้ลองแพนกล้องไปดูฝั่งสีขาวครับ ไม่เหลือใครเลยพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างสู้ไหมพี่
ทีมผมกำลังเตรียมตัว
อ๋อเตรียมตัว
กำลังแบบวางแผนกันอยู่ว่าจะเอาอย่างนี้ให้ชนะทีมของคุณ
อ๋อซึ่งแต่ทำให้เต็มที่เพราะว่าจริงๆแล้วผมกับพี่เอิร์ธนัดกันมาแล้วเราจะไม่ได้แข่งกันขอแค่ให้รอดตัวไม่เปื้อนก็พอ
เดี๋ยวรอดูกันว่าใครจะเปื้อนหรือว่าใครจะรอด
ก็เราก็เหลือเอิร์ธที่จะมากู้หน้าให้กับทีมเรา
แล้วก็มีพี่นุ้ยไง
พี่นุ้ยพี่นุ้ยเนี่ย
ของนุ้ยอ่ะถึงจะร้องดีไม่ดีเราก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าคู่แข่งเราไม่ได้น่ากลัว รัศมีแขไง อะไรก็แล้วแต่แขไม่ใช่คู่แข่งของนุ้ยค่ะ
แขก็ไม่น่ากลัว
และแขก็ไม่น่ากลัว
แต่คนที่น่ากลัวคือนุ้ย
คนที่น่ากลัวก็คือมึงนี่แหละ
ก็น่าจะแพ้พี่นุ้ยอะค่ะเพราะว่าเห็นพี่นุ้ยซ้อมตลอดแล้วก็เพลงเนี้ยแขก็คิดว่าพี่นุ้ยอะไม่น่าจะพลาดเลยเพราะพี่นุ้ยซ้อมมาอย่างดีแล้วพี่นุ้ยก็บอกด้วยว่าแม้กระทั่งให้พี่นุ้ยหลับตาร้องเพลงนี้พี่นุ้ยก็ร้องได้คุณผู้ชมจะได้ดูความ professional ของพี่นุ้ยแม้กระทั่งแบบต้นฉบับของเพลงนี้ยังต้องยอมและแขก็คงยอมจำนนแล้วก็ต้องแพ้ไปค่ะ
เออมีน้ำจิ้มให้ด้วยเหรอฮะ
มาแล้วเหรอ
มีอะไรหยดลงมากลางหน้าผากเฮ้ย
กลัวไหมแขกเราเป็นรุ่นพี่เราด้วยกลัวไหม
ผมบอกตั้งแต่ต้นรายการไว้ว่าที่นี่ไม่มีความเป็นพี่น้องกันมีแต่แข่งกันเท่านั้น
อ้าวตัดพี่ตัดน้องกับกูซะแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
เอิร์ธอยากให้เอิร์ธแบบ ถอดเสื้อตัวนอกเพื่อที่จะแบบดูหุ่นข้างใน
เอาได้สิได้สิ
ก่อนจะถอดเดี๋ยวพี่ขอกดไปซื้อน้ำยาเช็ดกระจกใน Shopee ก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ พี่ยังถามผมอีกเหรอ พี่ดูสิผมเพิ่งไปอาบน้ำมา ก็ตอนแรกไม่ต้องเซ็ตผมทำไมเหมือนเซ็ตเลยตอนนี้
ตอนนี้เป็นต้นคริสต์มาสแล้วค่ะเพราะว่าใส่ชุดสีแดงแล้วก็เป็นผมสีเขียวเป็นต้น
สามสองหนึ่ง
ใน Shopee ปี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 ของส่งฟรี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 เก้าบาทดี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 ที่ Shopee ที่ Shopee ใน Shopee ปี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 ส่งของฟรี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 มีของดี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 มาช็อปกันที่ Shopee
สามคำกับ Shopee ครับ เกิดมาช็อปครับ
คุ้มหลายหลาย
เช็คแจกรถ
โปปังปัว
ปื้มโปเป๊ะ
วันนี้นะคะขอม้าไปก่อน
อืมลา
ม้ามันเร็วกว่า ขอลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากให้ดาราคนไหนเซเลบคนไหนเนี่ยมาที่ Shopee ของเราอีกนะคะ ก็เม้นต์กันมาได้เลยนะคะ
ส่วนเป็กกี้ค่ะจะมีเม้นต์หรือไม่มีเม้นต์เป็กกี้ก็มาค่ะ เพราะว่าเป็กกี้เป็นประธานบริษัท
เฮ้ย ประธานบริษัท Shopee
บริษัทกำจัดปลวก
เอามาอวด
เฮ้ยดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเพลินนะ
ลาไปก่อน
อ่ามาดีกว่าเร็วดี
โอเค
สวัสดีค่ะ
ลา